สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ Huawei นะคะ เครื่องนี้เป็น Huawei Nova สาม ไอ นะคะ ซึ่งตัวชาร์จเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวม ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จไปเนี่ย เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะชาร์จเข้า อันนี้ได้ทำการแกะตัวชาร์จตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ
ทุกอย่างจริง
ตัวชาร์จใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตัวชาร์จ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองชาร์จดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปเนี่ยชาร์จเข้าไหม นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปเนี่ยก็จะชาร์จเข้าแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ นี่ อันนี้ชาร์จเข้าเลยนะคะ ตัวชาร์จเก่าเนี่ยต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้ชาร์จเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนแรกที่มาเนี่ยเปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ อืม ตรงแบตเตอรี่ตรงเนี้ยชาร์จเข้าแล้วนะคะนี้ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จของ Huawei Nova สาม ไอ นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ